โอเค เดี๋ยวพี่พาไปเติมน้ำมันกัน ดูสาวปั๊มพีทีหน่อย นี่มีพ้นค่าเชื่อได้เป็นไง เอ๊ะอย่างแจ่ม เรียบร้อย ถุงมือได้นะพี่ อ่า
เธอดูน่ารักกว่าใครต่อใครที่ฉันเคยได้เจอ เธอดูสดใสกว่าใครต่อใครจนฉันนั้นต้องแอบเพ้อเธอเรียนที่ไหนที่ไหน
โอเคนะก็สวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel tutaxa happy biker นะครับผมตอนนี้ก็มาถึงกรุงเทพเป็นที่เรียบร้อยครับผมก็มาเมื่อวานเนี้ย คือแบบแข่งฝนมาตั้งแต่บ้านเลยครับทุกคนสุดยอดมาก จนถึงปะทายครับแข่งฝนมาประมาณสองร้อยโลครับทุกคน ฝนตกโคตรแรงอ่ะเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู เนี่ยคือแบบแบบมันมองไม่เห็นถนนเลยนะทุกคนพี่ก็ขี่ความเร็วประมาณแปดสิบเก้าสิบร้อยนะ ก็พยายามมองให้เห็นถนนเต็มแบบเต็มที่แล้ว ก็คือค่อยๆขี่มาเรื่อยๆนะทุกคนสุดจัดเลย ตายตายตายว่ะคิดในใจตอนแรกคิดในใจโอ้กูจะถึงกรุงเทพกี่โมงเนี้ยก็ออกมาตั้งแต่บ่ายสามโมงมาถึงกรุงเทพประมาณ โอ้เท่าไหร่วะเมื่อคืนเนี่ย สี่ทุ่มสี่ทุ่มครึ่ง ถึงบ้าน ออกตั้งแต่บ่ายสามอ่ะปกติจะถึงประมาณแค่สองทุ่มก็ถึงแล้ว โอเคเดี๋ยวพี่พาไปเติมน้ำมันกัน ดูสาวปั๊มพีทีหน่อย ไม่รู้จะมีให้ดูหรือเปล่านะทุกคนเดี๋ยวอนุญาตขอกดตังค์แป๊บ เอ๊หยอกโดนหยอกโดนหยอกเดี๋ยวกดตังค์ก่อนพี่แป๊บนึงไหวมาแต่ไกลเลย โอ้อะไรวะเนี่ย เอ๊หยอกโดนหยอก โหยกมือไหว้มาแต่ไกลเลยเนาะ
ต้อนรับลูกค้าครับผม
เก้า เก้าห้าร้อยหนึ่งครับพี่ เก้าห้าร้อยหนึ่งครับ
ห้าร้อย
ครับ
พ่นฆ่าเชื้อไวรัสไหมครับ
อะไรนะพี่
ฟรีนะจ๊ะพ่นฆ่าเชื้อไวรัสในรถไหมฟรี
พ่นยังไงอะพี่
พ่นฆ่าเชื้อไวรัส
ลองดูก็ได้นะ
ได้ครับ จุดบริการอยู่โน่นเดี๋ยวผมไปพ่นให้ครับ
อ๋อ เพิ่งกลับบ้านมา พอดีเลย
ไม่ได้จับเลยจ้ะ
บัตรอยู่ไหนวะ โอ้ลืมบัตรอยู่บ้านเอาบัตรประชาชนแทนได้ไหมครับถ้าลืมบัตรมาได้ใช่ไหม
ได้ครับได้ เช็คใส่แต้มพี่หน่อย เอาไปไหนอ่ะ อ๋อ เดือนพฤษภาอย่าลืมมารับกาแฟฟรีนะครับ พฤษภารับกาแฟฟรีได้หนึ่งแก้วที่พันไทยนะครับ เดี๋ยวผมไปรอจุด
เก้าห้าครับ
เธอดูน่ารักกว่าใครต่อใครที่ฉันเคยได้เจอ เธอดูสดใสกว่าใครต่อใครจนฉันนั้นต้องแอบเพ้อเธอเรียนที่ไหนที่ไหนที่ไหนบอกกับฉันได้ไหมเธอ
ไปไหนๆเราก็กลับบ้านมาแล้วเราไปพ่นฆ่าเชื้อกันสักหน่อยรถไม่ได้ล้างนี่นะ นี่มีพ่นฆ่าเชื้อด้วย อย่างแจ่ม โอเค จัดเลยพี่จัดเลย ไอ้พ่นคนได้ปะดูสภาพรถผมตอนนี้ครับทุกคนก็คือ นี่มีพ่นฆ่าเชื้อได้เป็นไงเอ๊ะอย่างแจ่ม ก็คือรถยังไม่ล้างอ่ะเละตุ้มเป๊ะมาเลย <laughs> ฝนมันตกอะเนาะ เรียบร้อย ถุงมือได้นะพี่ อ่า
โอเคครับผม
โอเคครับขอบคุณมากครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่ กับสาวไทยใหญ่เราแล้วกันนะ เนี่ย ไม่ได้นะเลย แทนแทนแทน แทน ตรงไหนครับ เก้าห้าห้าสิบครับ ถึงแล้วพี่เดี๋ยวผมอยากขยับไปข้างหน้าให้ โอเค อ่าวันนี้สาวไทยใหญ่ผมไปไหนละ
วันนี้ยังไม่เข้ากะเลย
เอายังไม่เข้ากะเข้ากะกี่โมงอ่ะ
เขาเข้ากะบ่าย
อ๋อเข้ากะบ่าย
เดี๋ยวบ่ายโมงเขาก็มาละ
เดี๋ยวบ่ายโมงมาเติมไหม
เดี๋ยวค่อยมาใหม่อีกรอบ
<laughs> โอเคครับ
อ่า
โอ้สาวไทยใหญ่เข้ากาบ่ายครับทุกคนอดจ้า ว้าย มากเลยเนาะมันเนาะ คลิปนี้นะฮะก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่กับสาวไทยใหญ่แล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูอีกทีนะครับผมวันนี้พลาดนะครับ ตอนแรกผมจะกลับมาเติมน้ำมันอีกครั้งแต่ผมติดธุระนะครับผมผมมีนัดเพื่อนไว้แล้วนะฮะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ยังไงก็มาช่วงบ่ายนะครับผมก็จะเจอสาวไทยใหญ่แน่นอนโอเคขอบคุณมากที่รับชมครับยังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ช่องผมด้วยนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ อันนี้เราไม่ใช่คนไทยเหรอ เป็นคนที่ไหนอะ อะไรนะ และสาวไทยใหญ่เนี่ยเขาชอบผู้ชายแบบไหนหรอ
ขิงมือขาวพองเปิ้นซื้อลมเป่าเพอตกหงจอมลี